มีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของชาวโลกที่จะสู้กับโควิด-19 นะคะ ข่าวนี้ถือว่าเป็นอีกความหวังหนึ่งของชาวโลกที่จะต่อสู้กับโควิด-19 ค่ะ บริษัท AstraZeneca ซึ่งก็เป็นที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีสำหรับคนไทยเรานะคะ เพราะว่าทั้งฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 หรือว่าฉีดเป็นเข็มกระตุ้นก็ด้วยวัคซีนยี่ห้อนี้ AstraZeneca ตอนนี้เนี่ยบริษัท AstraZeneca ได้ผลิตยานะคะ ซึ่งเป็นยาที่จะช่วยลดความเสี่ยงของผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ที่มีอาการรุนแรงเนี่ยได้ถึง 77% และตอนนี้อยู่ในการทดลองระยะสุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งยานี้นะคะชื่อ AZD7442 นะคะกำลังยื่นต่อหน่วยงานกำกับดูแลด้านสาธารณสุขของสหรัฐ เพื่ออนุมัติให้ใช้ยานี้ในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นยาที่รักษาด้วยแอนติบอดีเพื่อป้องกันอาการรุนแรงของโรคค่ะ ส่วนโมโนพิลาเวียสำหรับเมืองไทยเราก็สั่งซื้อไปแล้วจะเข้ามาประมาณเดือนธันวาคมนะคะ เพื่อที่จะใช้กับผู้ป่วย 200,000 ราย แล้วก็เตรียมขออนุมัติการใช้ยานี้ในกรณีฉุกเฉินในสหรัฐด้วยเหมือนกันค่ะ นี่เป็นข่าวดีของชาวโลกในการร่วมมือกันต่อสู้กับโควิด-19 ค่ะ